สวัสดีครับเบิร์ดนะครับที่ปรึกษาทางด้านการตลาดออนไลน์ วันนี้มีแอปพลิเคชันดีๆ ที่จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับที่ ต้องการ มี อะไรทำนะครับเสริม มีอะไรทำเสริม ช่วย เพิ่มรายได้นะครับสำหรับท่านที่มองหา รายได้เสริมอยู่นะครับหรือว่าต้องการมี อีกอาชีพหนึ่งเพื่อช่วยในการ ลด นะครับ ลด รายจ่ายเพื่อที่จะ มีรายได้เพิ่มนะครับเพื่อที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้นมาแต่ว่าท่านก็ต้องลองศึกษาดูนะครับ แต่ก็เป็นระบบออนไลน์นะครับเป็นเรื่องง่ายๆที่เราจะทำ อยู่ที่ไหนก็สามารถที่จะทำได้นะครับ แอปพลิเคชันตัวนี้นะครับมีประโยชน์ในการ ทำธุรกิจออนไลน์ต่างๆนะครับขายสินค้าหรือว่าเอาสินค้าไปขายนะครับเนื่องจากแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ ผมมีสินค้าให้เลือกทำตลาด นะครับทำตลาดอยู่ที่ว่าท่านนะครับ สนใจสินค้าตัวไหนนะครับก็สามารถที่จะเลือก ตัวนั้นไปขายได้เลยนะครับแอปพลิเคชันตัวนี้ง่ายๆนะครับมีคุณสมบัติ ที่สะดวกในการทำธุรกิจออนไลน์หรือว่าขายของออนไลน์นะครับเยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวผมจะพาแนะนำนะครับว่าแอปพลิเคชันตัวนี้ สามารถที่จะทำอะไรได้บ้างนะครับ เป็น เบื้องต้นก่อนนะครับแล้วก็ รายละเอียดอื่นๆก็จะ อัปเดตเพิ่มเติมขึ้นมานะครับเนื่องจากแอปพลิเคชันตัวนี้เป็น ตัวล่าสุดนะครับ ที่ออกมายังไม่ได้เปิดตัวเป็นทางการนะครับแต่ถ้าเปิดตัวเป็นทางการเมื่อไหร่ก็จะมีคนเข้ามาใช้มากมายทีเดียวนะครับเพราะคิดว่าเป็น ยุคที่อนาคต เป็นยุคของแพลตฟอร์มนะครับต้องเป็นแพลตฟอร์มที่ขายสินค้าหรือว่าบริการอยู่บนมือถือเพราะว่าทุกคนสามารถที่จะ เอามาใช้ได้อย่างทันท่วงทีนะครับเป็นเรื่องง่ายๆเพราะว่าทุกคนมีมือถืออยู่แล้ว ใช้มือถือเล่น หรือว่าใช้งานตลอด 24 ชั่วโมงอยู่แล้วนะครับ เกือบ จะ 24 ชั่วโมงนะครับเพราะว่าแม้แต่ยามหลับตื่นขึ้นมานะครับเพื่อนๆก็ต้องแม้แต่ผมเองก็ต้องฟ้าหามือถือก่อนนะครับวางอยู่ตรงไหนก็ต้องเปิดดูมือถือก่อนนะครับ ไปกันเลยนะครับไปแนะนำตัวแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ ตัวแอปตัวนี้นะครับ มีชื่อว่าตัว dnwplatform นะครับ ผมจะแนะนำตัว ในส่วนของ Android ก่อนนะครับ มือถือ Android ก็ไปที่ Play Store นะครับ Play Store ของแต่ละท่านนะครับ ก็พิมพ์คำว่า เพื่อไปที่ Play Store เพื่อที่จะโหลดแอป พิมพ์คำว่า dnwplatform นะครับขึ้นมาแล้วนะครับ Platform ตัวนี้นะครับ dnwplatform dnwplatform อาจจะพิมพ์ผิด FORM Platform นี่มาแล้วนะครับ ตัวแรกเลยนะครับ dnwplatform นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ dnwplatform นี่ตัวนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ กดติดตั้งตัวนี้นะครับ กดติดตั้งเลย กดติดตั้ง รอสักครู่นะครับ รอสักครู่ ตัวแอปพลิเคชันกำลังติดตั้งอยู่นะครับ ก็ มาแนะนำนะครับสำหรับ เปิดโอกาสให้ผู้ที่สนใจนะครับ เนื่องจากว่าจะท่านช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ จะไปหางานที่ไหนก็จะยากนะครับ แต่ถ้ามีงานอยู่บนมือถือ เพราะว่าทุกท่านก็สามารถที่จะพกพาไปไหนได้อยู่แล้วนะครับ ก็ แนะนำว่าเป็นเรื่องที่ อนาคตจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ โอเค เมื่อโหลดแอปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กด ออกไปก่อนครับ กด ปุ่มตรงกลางด้านล่าง กดออกไปก่อนนะครับ แล้วก็ไปหน้าจอนะครับ เลื่อนหาตัวแอปพลิเคชันที่ ผมได้ติดตั้งเมื่อสักครู่นี้นะครับ เจอแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับแอปพลิเคชัน ตัวนี้นะครับ dnwplatform ครับ เสร็จแล้วนะครับ กดเปิดเลยครับ เปิดขึ้นมา เปิดตัวแอปขึ้นมาแล้วนะครับกำลังรันรอสักครู่หนึ่งนะครับ ขึ้นมาแล้วก็จะขึ้นหน้าจออย่างนี้นะครับ ตัวแอปพลิเคชันตัวนี้นะคล้ายๆกับ Shopee เลยนะครับ Shopee รูปแบบหน้าตานะครับ ใช้งานง่ายนะครับ รูปแบบคล้าย Shopee ทีเดียวนะครับ ก็จะเป็นเขาเรียกว่า D-commerce นะครับ ตัวนี้นะครับ D-commerce นะครับ เขียน โอเค ลักษณะการใช้งานนะครับ มาดูที่ด้านล่างนะครับ ด้านล่างฝามือ ด้านล่างฝามือ นะครับ ตัวนี้นะครับ ที่รูปคนขวามือเป็นรูปบัญชีนะครับ ตัวนี้ของผมลงทะเบียนไว้แล้วนะครับ ลงทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะกดออกไปก่อนนะครับเดี๋ยวใช้เพื่อนเพื่อนดู กดออกไปก่อน โอเค ก็ เมื่อกดมาที่ด้านล่างขวามือนะครับตรงบัญชีนะครับ ก็จะเขียนว่าเข้าสู่ระบบนะครับ เดี๋ยวก่อนอธิบายก่อนนะครับเข้าสู่ระบบ ถ้าเกิดว่า ก่อนหน้านี้เพื่อนๆเป็นสมาชิกอยู่แล้วนะครับก็สามารถที่จะ ใส่รหัสสมาชิกแล้วก็รหัสผ่านได้เลยนะครับ ส่วนท่านที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะครับก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกได้นะครับแต่ต้องมีรหัสผู้แนะนำมาใส่นะครับก็จะมีชื่อนามสกุลประเทศเบอร์โทรศัพท์อีเมลนะครับแล้วก็ อีเมลยืนยันอีเมลอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็กดติ๊กสมัครสมาชิกนะครับอันนี้ แนะนำคร่าวๆก่อนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมพาทัวร์ตัวหน้าตาตัวแอปพลิเคชันก่อนนะครับว่าเป็นยังไง ก็มาที่หน้าหลักนะครับหน้าหลักด้าน เป็นรูปบ้านนะครับด้านล่างซ้ายมือสุดนะครับกดที่หน้าหลัก ครั้งหนึ่งนะครับแต่ไป ผมย้ำว่าเหมือน Shopee ทีเดียวนะครับรูปแบบสีสันนะครับ ก็มีเป็นสินค้านะครับให้เราเลือกมากมายนะครับง่ายไหมครับนี่ ขึ้นมาเยอะแยะเลยนะครับเห็นไหมครับ เป็นสินค้า สมมตินะครับ สมมติผมเลือกเอาตัวหนึ่งนะครับ กดตัว ตัวนี้นะครับ เขามีชื่อว่าดีเกานะครับ ดีเกา ราคามีราคาระบุชัดเจนนะครับระบุ ราคาแล้วก็เลือกจำนวนถ้าเกิดว่าเรา ต้องการสั่งซื้อนะครับก็กด1 2 3ไปก็ได้นะครับ ให้ดูก่อนนะครับ ว่ารูปแบบหน้าตาลักษณะการใช้งานนะครับแล้วก็รายละเอียด สินค้าตัวนี้นะครับ มีอะไรบ้างแล้วก็ระบุนะครับ นี่รายละเอียดสินค้านะครับด้านขวามือก็จะมีคำว่าสั่งซื้อหรือซ้ายมือหยิบลงตะกร้านะครับหรือหยิบลงตะกร้าไปก่อนช้อปปิ้งไปก่อนสมมติผมจะสั่งซื้อนะครับก็กดสั่งซื้อ สั่งซื้อมันก็จะเปลี่ยนหน้าตาไปอีก นะครับเปลี่ยนมาอยู่หน้านี้นะครับ ก็จะมี การคิดคำนวณว่าราคาเท่าไหร่นะครับราคาเท่าไหร่ก็จะขึ้นว่าชำระเงินนะครับเมื่อเราเลือกสินค้าตัวนี้แล้วราคาเท่าไหร่ก็มาดูที่ชำระเงินนะครับก็ไปชำระเงินต่อนะครับ คุณต้องเข้าระบบก่อนการสั่งซื้อเห็นไหมครับ คือ ใครจะซื้อสินค้าได้ต้องลงทะเบียนก่อนนะครับลงทะเบียน เพื่อที่จะมีข้อมูลเข้าสู่ระบบนะครับ เช่นเดียวกันกับ Shopee นะครับ Shopee เราต้องลงทะเบียนก่อนเพื่อที่จะรู้ว่าที่อยู่คุณอยู่ที่ไหนเบอร์โทรอะไรนะครับ แล้วก็ การ ชำระเงินนะครับต้องการชำระเงินแบบไหนโอนเข้าบัญชีแบบQR code หรือว่าชำระเงินปลายทางนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าสู่ระบบนะครับเข้าสู่ระบบ เข้าสู่ระบบแบบนี้ก่อนนะครับ หรือ เรายังไม่มีรหัสสมาชิกนะครับก็ต้องสมัครสมาชิกก่อนนะครับก็ใส่ชื่อรหัสผู้แนะนำนะครับผู้แนะนำก็ เบอร์โทรนะครับเบอร์รหัสสมาชิก ผู้แนะนำนะครับ0 0 1 8 0เดี๋ยวนะครับรหัสผู้แนะนำ 1รหัสผู้แนะนำ01เดี๋ยวมาก่อน ผู้แนะนำ0137804ใส่รหัสผู้แนะนำนะครับแล้วก็ สมาชิกนะครับชื่อ ถ้าเพื่อนๆนะครับ ต้องการสมัครก็ใส่ชื่อเพื่อนๆนะครับนามสกุลแล้วก็ประเทศ ไทยนะครับใส่ประเทศเลือกประเทศไทย ไทยแลนด์นะครับก็อยู่ด้านล่าง เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับก็มันสามารถที่จะ สมัคร สมาชิกได้ทั่วโลกเลยนะครับเพราะว่ามีจังประเทศอยู่ทั้งนั้นให้เราเลือกนะครับก็เลือกไทยแลนด์ เสร็จแล้วก็ใส่หมายเลขบัตรประชาชนนะครับเบอร์โทรศัพท์อีเมล ยืนยันอีเมลอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้า เพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มีอีเมลก็สมัคร Gmail นะครับ ง่ายๆ สมัครแป๊บเดียวก็ได้อีเมลแล้วนะครับ อันนี้คือขั้นตอนง่ายๆนะครับ ที่ใช้ในการสมัครสมาชิกนะครับ หลังจากสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆก็จะได้รหัสนะครับ ได้รหัสสมาชิก แล้วก็สามารถที่จะเข้าสู่ระบบได้นะครับ เข้าสู่ระบบได้แล้วก็สามารถที่จะสั่งซื้อสินค้า นะครับ สั่งซื้อสินค้าและก็สามารถที่จะ ส่งลิงก์สินค้านะครับ ส่งลิงก์สินค้าตัวนี้ ที่มีอยู่นะครับ มีสินค้าเยอะแยะมากมายนะครับ เมื่อแตะ เพื่อนๆแตะไปที่มุมบนซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นหมวดหมู่สินค้าให้เราเลือก นะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ผลิตภัณฑ์เพื่อการเกษตรนะครับ ก็มีนะครับ ก็จะมี ตัวสินค้าบอกนะครับ ว่าชื่ออะไรนะครับ ราคาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็การสั่งซื้อนะครับ ส่วนสรรพคุณสินค้าแต่ละตัวนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถที่จะ ลงเรียนได้นะครับ ลงเรียนได้หรือ ศึกษาเพิ่มเติมจากผู้ที่ แนะนำของเพื่อนๆนะครับ คนที่แนะนำว่าสินค้าที่มีอยู่ใน แพลตฟอร์ม dnwplatform นี้นะครับ มีกี่ตัว นะครับ แล้วก็แต่ละตัวมีคุณสมบัติอะไรบ้าง แล้วก็เราจะขายยังไง จะมีรายได้ยังไงเกิดขึ้นนะครับ อันนี้เป็นโลก ของอนาคตนะครับ แพลตฟอร์มนี้กำลังฮอตมากๆนะครับ เปิดตัว เร็วๆนี้นะครับ อย่างไม่เป็นทางการนะครับ แต่ตอนนี้ก็ สุดยอดมากๆ ตอนนี้นะครับ ได้รับความนิยม ในระบบของ ทีมงานนะครับ ที่ได้เห็นตัวแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับออกมา แล้วก็จะมี รายได้เกิดขึ้นมากมายนะครับ เนื่องจากการนำแพลตฟอร์มตัวนี้ไปขายสินค้าหรือว่าแนะนำ นะครับ ให้เพื่อนๆคนอื่นสมัคร และก็ขายสินค้าเหมือนเรานะครับ โดยใช้แพลตฟอร์มตัวนี้ในการ ทำการตลาดนะครับ แพลตฟอร์มตัวนี้เราสามารถที่จะส่งทาง Facebook ส่งทาง LINE นะครับ แล้วก็ ตัวแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับได้ นะครับได้ แล้วก็มันสามารถที่จะทำ ด้วยมือถือเราเองที่ใช้อยู่นี้นะครับ เพื่อนๆที่สนใจนะครับ สามารถที่จะติดต่อมาก่อน ด่วนเลยนะครับ บอกว่าด่วนเลย เพราะว่า ใกล้จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ส่วนเรื่องรายละเอียดต้องมา เรียนรู้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วน รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวผมจะอัดเป็นคลิปให้ดูเป็น คลิปที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 นะครับ เรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นคลิปแรกมาแนะนำเบื้องต้นก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปที่ 2 ที่ 3 ตามมาอีกแน่นอนนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆสมัครสมาชิกไปเรียบร้อยแล้ว เราสามารถที่จะเข้าไปทำอะไรได้อีก ในระบบนะครับ โอเคครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ